เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับในคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องพีซถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ อย่างที่รู้กันดีว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์นั้นอยู่กันมานานมากๆแต่ก็มีอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งที่อยู่มานานไม่แพ้กันซึ่งก็คือเผ่าพันธุ์ของแวมไพร์ทั้งสองเผ่าพันธุ์นี้ก็สู้รบกันมาหลายชั่วอายุคนเผ่าพันธุ์แวมไพร์ก็มีความสามารถมากกว่าแข็งแกร่งกว่าและส่วนเผ่าพันธุ์มนุษย์เองก็มีดวงอาทิตย์และไฟที่ใช้ในการต่อสู้แต่ว่าสองอย่างนี้มันก็ยังไม่พอที่ไว้ใช้สู้กับแวมไพร์พวกมนุษย์ก็รู้ตัวว่าถ้าสู้ต่อไปพวกเขาต้องสูญพันธุ์แน่นอนเพราะงั้นพวกเขาก็เลยสร้างเมืองที่มีกำแพงล้อมรอบขึ้นมาและเมืองนี้ก็ถูกดูแลด้วยศาสนาจักรอีกทีหนึ่งและในยุคนี้มนุษย์ก็ได้พบอาวุธชิ้นใหม่ที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาอาวุธที่ว่าก็คือพวกนักบุญพวกเขาก็ถูกฝึกฝนให้ต่อสู้กับพวกแวมไพร์โดยเฉพาะและสุดท้ายพวกแวมไพร์ที่เหลืออยู่ก็ถูกจับไว้ในเขตควบคุมและขณะที่สงครามกำลังจบลงพวกศาสนาจักรก็ดันหวาดกลัวอาวุธที่พวกเขาสร้างขึ้นมาเองเพราะงั้นพวกเขาก็เลยสั่งปลดประจำการพวกนักบุญและหลายปีต่อมาพวกนักบุญพวกนี้ก็ได้หายตัวไปซึ่งก็เหมือนกับพวกแวมไพร์บางส่วนที่หายตัวไปที่นอกเขตของเมืองก็มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ที่นี่ซึ่งโอเว่นเขาก็หวังว่าสักวันหนึ่งมันจะหายไปและทำให้เขาได้ปลูกพืชสักทีและส่วนลูกสาวของโอเว่นที่เพิ่งกลับมาที่บ้านเธอก็ไม่ค่อยชอบใจเลยว่าทำไมพ่อแม่ถึงย้ายมาอยู่ที่นี่เรื่องนั้นไม่ต้องสนหรอกช่างมันเถอะว่าแต่ลูกไปสารภาพบาปโบสถ์ไหนมาเนี่ยกระดุมหลุดแบบเนี้ยโอ้โหหนูโตแล้วนะพ่อ18แล้วนะเนี่ยทางแม่ก็บอกให้เลิกเถียงแล้วกินข้าวกันดีกว่าและระหว่างที่ทั้ง3คนกำลังสวดขอพรกันอยู่ทั้งพื้นดินทั้งบ้านตอนนี้มันก็สั่นไปหมดแล้วพอโอเว่นมองออกไปด้านนอกแม่งมากันเพียบเลยเขาก็สั่งให้ลูซี่ไปซ่อนตัวอยู่ที่ชั้นใต้ดินก่อนและส่วนแม่ก็บอกว่าถ้าได้ยินเสียงอะไรห้ามร้องเด็ดขาดพอลูซี่ได้ยินเสียงพ่อกับแม่ของเธอไม่น่ารอดแน่ๆเลยและสุดท้ายมันก็มีใครบางคนเปิดประตูมาหาเธอและส่วนทางด้านในตัวเมืองทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็เคร่งครัดในเรื่องศาสนามากๆไม่ว่าศาสนาจักรจะสั่งอะไรทุกคนก็เชื่อหมดเพราะงั้นการที่ต่อต้านศาสนาจักรก็จะถือว่าเป็นการต่อต้านพระเจ้าแทบทั่วทั้งเมืองก็จะมีห้องไว้สารภาพบาปทุกที่เลยแต่ว่าการสารภาพบาปพวกนี้ก็เหมือนคุยกับ AI อ่ะและคำตอบที่ได้มาแต่ละครั้งก็แนะนำให้เป็นการสวดมนต์ซะส่วนใหญ่และส่วนนักบุญคนนี้หลังจากที่เขาผ่านสงครามมาเขาก็ยังฝันเรื่องสงครามเมื่อครั้งก่อนอยู่เลยเพราะงั้นเขาก็เลยมาปรึกษาหลวงพ่อว่าควรทำไงดีซึ่งก็เหมือนเดิมเลยหลวงพ่อ AI เขาก็แนะนำให้สวดมนต์และระหว่างที่นักบุญกำลังเดินกลับห้องก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินตามเข้ามาผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าฮิกเขาก็เป็นนายอำเภอจากเขตนอกเมืองมีแวมไพร์บุกเข้ามาโจมตีในเขตของเราและไอ้แวมไพร์พวกนั้นมันก็เอาตัวลูซี่หลานสาวของท่านไปซึ่งนักบุญคนนี้เขาก็คือพี่ชายของโอเว่นโอเว่นเขาก็ยังไม่ตายแต่ว่าเขาก็บาดเจ็บสาหัสเขาก็เลยบอกกับนายอำเภอว่าจะตามหาพี่ชายของเขาที่เป็นนักบุญได้ที่ไหนแล้วก่อนหน้านี้ลูซี่ก็เคยบอกกับเขาอีกว่าถ้าเป็นเรื่องการฆ่าแวมไพร์เนี่ยท่านเก่งสุดในบรรดานักบุญแหละเพราะงั้นตอนนี้เขาจะไปตามหาลูซี่ระหวังว่าท่านจะไปกับเขาด้วยทางด้านนักบุญก็คิดหนักเลยศาสนาจักรเคยบอกไว้ว่าตอนนี้ไม่เหลือแวมไพร์อยู่ด้านนอกแล้วไม่ใช่เหรอทีนี้นักบุญเขาก็เลยไปคุยกับพวกศาสนาจักรพอพวกศาสนาจักรได้ยินเรื่องนี้พวกเขาก็บอกว่าแวมไพร์มันไม่มีแล้วสักหน่อยอีกอย่างหนึ่งพวกเราก็ไม่ได้รับรายงานว่าแวมไพร์บุกรุกมาตั้งนานแล้วด้วยศาสนาจักรพวกเขาก็คิดว่าเป็นพวกหัวขโมยมากกว่ามั้ง ดินแดนรกร้างตรงนั้นก็เป็นที่ซ่องสุมของพวกนอกกฎหมายอยู่แล้วด้วยแล้วแถมคนพวกนั้นยังไม่ค่อยเชื่อมั่นในพระเจ้าอีกเพราะงั้นมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นไงและการที่ส่งนักบุญไปที่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่ควรทำเลยแต่ว่านักบุญเขาก็อยากตามหาหลานสาวของเขาไงเดี๋ยวนะท่านนักบุญท่านลืมไปแล้วใช่ไหมว่าการต่อต้านศาสนาจักรก็คือการต่อต้านพระเจ้าแล้วพอคุยกับศาสนาจักรดีๆด้วยไม่ได้ผลทางพระคุณเจ้าแชมเบอร์เขาก็มาถามนักบุญให้แน่ใจอีกรอบหนึ่งว่านักบุญคิดจะออกไปจากเมืองนี้ใช่ไหมเขาก็บอกว่าใช่เพราะว่าสงครามมันยังไม่จบพระคุณเจ้าเขาก็เลยสั่งให้จับตัวนักบุญเอาไว้แน่นอนว่าทหารธรรมดาก็สู้นักบุญไม่ได้หรอกส่งมา10คนก็เละหมดเลย10คนแล้วพอเคลียร์ตรงนี้จบจากนั้นเขาก็เตรียมตัวใส่ชุดไปแสวงบุญและวัดอื่นเขาอาจจะเดินแต่ว่าวัดนี้เขาขี่มอไซค์เลยจากนั้นนักบุญเขาก็ขับรถมาที่บ้านน้องชายของเขาซึ่งนายอำเภอเขาก็รออยู่ที่นี่พอดีจากนั้นนายอำเภอเขาก็พานักบุญไปหาโอเว่นที่กำลังรักษาตัวอยู่โอเว่นเขาก็แค้นมากที่เขาช่วยใครไม่ได้เลยสักคนหนึ่งเขาก็ขอฝากพี่ชายของเขาหน่อยว่าให้จัดการพวกมันให้หมดทีแล้วก็พาตัวลูซี่กลับบ้านมาให้ได้ตอนแรกนักบุญเขาก็กะว่าจะไปลุยเรื่องนี้คนเดียวแต่ว่านายอำเภอเขาก็ไม่ยอมเขาอุตส่าห์ไปตามตัวนักบุญมาแล้วจะให้เขาจบงานแค่นี้เหรอนักบุญเขาก็ถามว่าถ้าเกิดไปแล้วจะทำอะไรได้ที่เขาก็เลยโชว์ความแม่นของมีดให้ดูปามีดแม่นดีแล้วยิงปืนแม่นไหมเรื่องปืนไม่ต้องห่วงแม่นกว่ามีดอีกและส่วนทางด้านศาสนาจักรพอรู้ว่านักบุญเขาขัดคำสั่งพวกเขาก็เลยตามตัวพวกนักบุญคนอื่นมาให้จัดการเรื่องนี้และการพาตัวนักบุญคนนี้กลับมาจะมีชีวิตหรือว่าตายก็ได้เขาก็ไม่สนใจทั้งนั้นและตอนนี้ทางนักบุญพวกเขาก็คิดว่าพวกแวมไพร์มันต้องมุ่งหน้าไปทางเหนือแน่ๆแล้วพอทั้งสองคนขับรถมาทางเหนือเรื่อยๆพวกเขาก็ขับมาเจอกับเขตควบคุมในเขตคนที่นี่ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกขี้ยากับพวกถูกเนรเทศทั้งนั้นแล้วพอเข้ามาในเขตควบคุมที่นี่ก็ไม่มีผู้คุมอยู่สักคนหนึ่งแล้วแถมคนที่อยู่ที่นี่ก็เป็นทาสของพวกแวมไพร์อีกนักบุญเขาก็สงสัยว่าการเป็นทาสแวมไพร์มันไม่ผิดกฎหมายเหรอมันก็ไม่ผิดหรอกถ้าคนพวกนี้สมัครใจคนพวกนี้ก็เป็นพวกเล่ร่อนที่อยากจะติดเชื้อทั้งนั้นนักบุญฟังก็งงเลยมันมีคนมีความคิดแบบนี้ด้วยเหรอมันก็คงมีแหละถ้าเกิดว่าอยู่กับมนุษย์ไม่ได้พวกเขาก็ไปอยู่กับแวมไพร์ดีกว่าแต่ว่าคนพวกนี้ก็ไม่ค่อยมายุ่งอะไรกับพวกเรานะทีนี้พวกเขาก็เจอทาสแวมไพร์อยู่คนหนึ่งที่น่าจะคุยรู้เรื่องที่เขาก็ถามว่าเคยเห็นเด็กผู้หญิงถูกจับมาที่นี่มั่งไหมไอ้นี่เขาก็บอกว่าไม่มีหรอกที่นี่เราก็อยู่กันสงบดีถ้าพูดแบบนี้กูว่าได้มียิงกันแน่นอนจากนั้นทั้งสองคนก็ลงไปสำรวจคุกด้านล่างนายอำเภอเขาก็เห็นว่าพื้นที่แถวนี้มันมีอะไรแย่ๆอยู่ด้วยอ๋อไม่ต้องตกใจนี่คือเมือกของพวกแวมไพร์เองมันจะทำแบบนี้เฉพาะตอนที่พวกมันอยู่ในรังเท่านั้นอ๋อสรุปที่นี่รังแวมไพร์เลยใช่ไหมแล้วพอลงมาด้านล่างเรื่อยๆก็เจอทาสผู้รับใช้อีกคนหนึ่งทาสคนนี้เขาก็ตกใจที่มีคนลงมาที่นี่เขาก็พยายามบอกว่าให้ออกไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวเจ้านายเขาโกรธและส่วนทางด้านฮีทที่ยืนดูอยู่ตอนนี้มันก็มีทาสคนอื่นที่พยายามจะฆ่าเขาโอ้โหมาซะเยอะเลยกูไปข้างนอกดีกว่าแล้วพอวิ่งออกมาข้างนอกไอ้พวกนี้มันก็วิ่งตามมาอีกฮีทเขาก็กล่าวว่าจะใช้ปืนแล้วแต่ว่านักบุญก็มาห้ามเอาไว้อย่าเพิ่งใช้กระสุนเลยยิงไอ้พวกนี้มันไม่คุ้มหรอกแล้วพอนักบุญจัดการไอ้พวกนี้จนเหลือแค่คนเดียวเขาก็ถามว่าจะบอกได้ยังว่าเด็กผู้หญิงอยู่ที่ไหนเขาจะให้เวลา10วิถ้าไม่พูดก็ตายอยู่ที่นี่แหละโอ้โหถ้าให้เวลา10วิก็เหลือๆเลยหลวงพ่อเพราะว่าตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดีทีนี้นักบุญเขาก็ถามนายอำเภอว่าใส่กระสุนเต็มแล้วใช่ไหมถึงเวลาแล้วที่จะต้องใช้ปืนแล้วพอแสงอาทิตย์หายไป พวกแวมไพร์ที่หลับอยู่พวกเขาก็ตื่นขึ้นมานายอำเภอเองเขาก็เพิ่งเคยเห็นแวมไพร์ตัวเป็นๆครั้งแรกตัวเดียวกูก็จะแย่แล้วแม่งมากัน6ตัวเลยอ่ะทีนี้ก็ได้เวลาสวดแผ่ส่วนบุญสักหน่อยโอ้ยหลวงพ่อไม่ต้องสวดหรอกมันช่วยได้ที่ไหนอะแล้วพอสวดจบก็มีอาวุธเด้งขึ้นมาเพอแป๊บเดียวแวมไพร์ก็โดนเก็บไปก่อน2ตัวและส่วนทางด้านนายอำเภอเขาก็ยิงแวมไพร์ไม่โดนเลยสุดท้ายเขาก็ได้นักบุญมาช่วยทีนี้มันก็เหลือแวมไพร์อยู่แค่ตัวเดียวและตัวสุดท้ายมันก็ไม่สู้แล้วมันก็หนีไปอีกสรุปว่าเองจะบอกได้ยังว่าพวกมันพาเด็กผู้หญิงไปที่ไหนเห็นสภาพเจ้านายมึงแล้วใช่ไหมตายไป5หนีไปตัวหนึ่งอ๋อพวกเขาพาเด็กผู้หญิงไปทางทิศตะวันตกครับท่านและพวกนี้มันจะพาตัวเด็กผู้หญิงไปทำไมยังพูดไม่ทันจบเลยแวมไพร์ที่หนีไปเมื่อกี้มันก็กลับมาฆ่าผู้ชายคนนี้ทิ้งสุดท้ายแวมไพร์ทั้ง6ตัวก็โดนจัดการหมดเมื่อกี้คนนั้นมันบอกว่าพวกมันพาหลานสาวของเขาไปทางทิศตะวันตกถ้าดูจากแผนที่พวกมันก็น่าจะพาไปที่โซลามิล่าซึ่งที่นั่นก็เป็นหนึ่งในรังที่ใหญ่ที่สุดของพวกแวมไพร์เดี๋ยวนะหลวงพ่อไม่ใช่ว่ารังของพวกแวมไพร์โดนกวาดล้างไปหมดแล้วเหรอเมื่อก่อนเขาก็คิดว่าใช่แต่ว่าตอนนี้มันไม่น่าใช่และที่สำคัญเขตควบคุมที่อยู่ที่นี่มีแวมไพร์อยู่แค่6ตัวเองแล้วก็เป็น6ตัวที่โดนขับไล่ออกจากกลุ่มเพราะว่ากากที่สุดกูฟังไม่ผิดใช่ไหม6ตัวเมื่อกี้นี่คือกากแล้วเหรอและถ้าดูจากตอนที่เราสู้กันเมื่อกี้เขาก็ขอแนะนำอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าจะใช้ปืนสู้กับแวมไพร์อย่างน้อยก็ยิงให้ได้แบบนี้ก็พออย่างน้อยก็ต้องคาดเดาการเคลื่อนไหวของพวกมันให้ออกไม่งั้นกระสุนที่เตรียมมามีเท่าไหร่มันก็ไม่พอหรอกแล้วพอทั้งสองคนขับรถมุ่งหน้ามาทางตะวันตกได้สักพักหนึ่งนักบุญเขาก็ถามว่าที่ฮิกอยากช่วยลูซี่ขนาดนี้เพราะว่าเป็นแฟนกันใช่ไหมแล้วโอเว่นน้องชายของเขารู้เรื่องนี้ไหมฮิกเขาก็สารภาพตามตรงเลยว่าใช่เราสองคนคบกันอยู่แต่ว่าลูซี่เธอยังไม่ได้บอกพ่อของเธอเลยกูว่าแล้วทำไมถึงเป็นห่วงหลานสาวกูจังเลยจากนั้นทั้งสองคนก็เดินทางต่อจนมาถึงรังของพวกแวมไพร์แต่พอเข้ามาก็ไม่เห็นแวมไพร์อยู่ที่นี่เลยฮิกเขาก็บอกว่ารีบไปกันต่อดีกว่ามั่งเสียเวลาเปล่าแต่นักบุญเขาก็คิดว่ามันน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งพูดจบกระโดดลงไปเลยทิ้งกูไว้ในรังแวมไพร์คนเดียวซะด้วยแล้วพอนักบุญเข้ามาสำรวจด้านล่างเขาก็เห็นอะไรแวบๆแล้วพอวิ่งตามมาเขาก็เจอนักบุญอีกคนหนึ่งต้องบอกตามตรงว่าในเรื่องนี้นักบุญไม่มีชื่อของตัวเองนะใครที่เป็นนักบุญก็เรียกชื่อนักบุญเหมือนกันหมดนักบุญผู้หญิงเธอก็บอกว่าทางศาสนาจักรส่งเรา4คนมาตามล่าตัวท่านอีก3คนพวกเขาก็ไปดักเจอท่านที่เมืองเจอริโคและส่วนเธอก็แยกออกมาก่อนเพื่อมาเตือนท่านเรื่องนี้เพราะเธอไม่เคยเชื่อเลยว่าคนอย่างท่านจะทรยศศาสนาจักรและระหว่างที่2คนนี้กำลังคุยกันอยู่ฮิกที่อยู่คนเดียวเขาก็ไล่ยิงตัวอะไรก็ไม่รู้พอนักบุญเดินออกมาดูเขาก็บอกว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นผู้พิทักษ์รังถ้างั้นเราสองคนก็เคลียร์ไอ้ตัวนี้ก่อนเลยไอ้แวมไพร์ตัวนี้มันก็ตัวใหญ่กว่าตัวธรรมดาซะด้วยโดยความที่นักบุญเขาไม่อยากมาเสียเวลาที่นี่เขาก็สวดรอเลยสวดเสร็จปั๊บวิ่งเข้าใส่ทันทีและส่วนนักบุญผู้หญิงเธอก็เป็นงานเหมือนกันเธอก็หยิบหินมา2ก้อนแล้วก็ปาไปข้างหน้าจากนั้นนักบุญพระเอกก็ปีนหิน2ก้อนนี้ไปฟันแวมไพร์พอฟันเสร็จนักบุญเขาก็หันมาถามว่าพี่เท่ไหมน้องหญิงก็ยังไม่ทันตอบเลยไอ้นี่เขาดันตอบแทนจากนั้นทั้ง3คนก็เดินสำรวจมาเรื่อยๆไอ้พื้นที่ตรงนี้มันก็เป็นรังที่เพิ่งสร้างมาใหม่นี่แล้วถ้างั้นแวมไพร์ที่อยู่ที่นี่มันไปไหนกันหมดพอเดินมาเรื่อยๆมันก็มีรูตรงนี้ที่ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งที่เขาก็บอกว่าเมืองที่อยู่ตรงนั้นคือเมืองเจอริโค เดี๋ยวนะเมื่อกี้คุณบอกว่าเพื่อนของคุณ3คนไปรอที่เมืองไหนนะและที่เมืองเจริโคตอนนี้อยู่ๆก็มีรถไฟขบวนหนึ่งมาจอดที่นี่รปภ.เขาก็งงว่ามาได้ไงเนี่ยไม่เห็นมีใครบอกเลยว่ามีขบวนรถไฟผ่านมาทางนี้ด้วยแล้วแถมมาจอดก็ไม่มีผู้โดยสารลงมาสักคนหนึ่งรปภ.เขาก็สงสัยได้แค่แป๊บเดียวตายซะละจากนั้นไม่นานทั้งเมืองก็เริ่มวุ่นวายพวกแวมไพร์พวกนี้ก็ไล่ฆ่าชาวบ้านทีละคนและส่วนไอ้ตัวที่เต้นอยู่ในดูจากทรงน่าจะเป็นหัวหน้าแก๊งแน่นอนและทางด้านนักบุญ3คนที่มารออยู่ที่เมืองทีนี้ก็ได้เวลาพวกกูเฉิดฉายสักทีใครก่อนดีเรา3คนมันกวักมือเรียกแล้วนักบุญคนแรกเขาก็ลำเข้ามาเลยกูก็ลำตั้งนานต่อยกูทีเดียวกูตายเลยเนี่ยเอาไงดีเรา2คนบวกแม่งเลยไหมและส่วนทางด้านนักบุญพระเอกที่เพิ่งมาถึงเมืองดูเหมือนว่าเรา3คนจะมาช้าไปหน่อยคนทั้งเมืองหายไปหมดเลยแล้วพวกเขาก็เห็นแล้วว่านักบุญ3คนที่มาที่นี่ก่อนหน้านี้ทั้ง3คนก็โดนตรึงกับไม้กางเขนกันหมดฮิกเขาก็ถามว่ามันมีแวมไพร์ที่ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแวมไพร์ชนิดนี้เขาไม่เคยสู้มาก่อนแน่ๆมันเล่นยกพวกมาถล่มทั้งเมืองแล้วก็หายไปแบบนี้เลยเนี่ยนะแถมแถวนี้ก็ไม่มีรังของแวมไพร์สักที่หนึ่งแล้วพอเดินสำรวจไปเรื่อยๆนักบุญเขาก็เหมือนจะรู้แล้วว่าพวกมันมาได้ยังไงแวมไพร์พวกนี้มันต้องนั่งรถไฟมาแน่ๆแล้วสถานีต่อไปจากที่นี่ก็คือนครหลวงฮิกเขาก็ถามว่าสรุปว่านี่มีรถไฟขนแวมไพร์ด้วยใช่ไหมแล้วพวกมันกำลังบุกไปโจมตีเมืองหลวงว่างั้นเถอะทั้ง3คนก็เลยต้องวางแผนหยุดรถไฟขบวนนั้นและส่วนวิธีการก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ระเบิดรางรถไฟก็จบนักบวชผู้หญิงเธอก็บอกว่าเดี๋ยวเธอจะขับมอไซค์แซงหน้ารถไฟไปก่อนแล้วเธอก็จะไปวางระเบิดก่อนที่รถไฟจะไปถึงเมืองหลวงและส่วนทั้งสองคนก็มีหน้าที่ขึ้นรถไฟไปช่วยลูซี่ส่วนทางด้านลูซี่ที่โดนจับมาไอตัวหัวหน้าแวมไพร์มันก็รู้ว่าถ้าจับลูซี่มานักบุญพระเอกก็ต้องตามมาช่วยแน่ๆแล้วถ้านักบุญพระเอกออกมาจากเมืองหลวงนักบุญคนอื่นพวกเขาก็ต้องตามมาด้วยเหมือนกันแล้วสาเหตุที่แวมไพร์ตัวนี้รู้เรื่องของนักบุญพระเอกก็เพราะว่าตัวของเขาเองก็เคยเป็นนักบุญมาก่อนแล้วก่อนที่ทั้ง3คนจะบุกไปที่รถไฟฮิกเขาก็ถามว่าถ้าเกิดลูซี่กลายเป็นแวมไพร์ขึ้นมาลูซี่เธอจะต้องโดนฆ่าใช่ไหมนักบุญผู้หญิงเธอก็บอกว่าใช่แต่ว่าสองคนนั้นเป็นญาติกันไม่ใช่หรือไงแต่ถ้ากลายเป็นแวมไพร์เมื่อไหร่มันก็ไม่ใช่ญาติกันอีกพอเตรียมตัวกันเรียบร้อยทั้ง3คนก็บุกไปที่รถไฟแต่ก่อนจะเริ่มบุกกันฮิตเขาก็ถามให้แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าลูซี่กลายเป็นแวมไพร์เธอจะต้องโดนฆ่าใช่ไหมโอ้ยมึงนี่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยคนที่ทำใจยากที่สุดในเรื่องนี้ก็คือนักบุญพระเอกเนี่ยรู้ไหมว่าความจริงเขาก็คือพ่อของลูซี่ฮิกเขาก็ไม่เชื่อนักบุญบ้านใครมีลูกได้ก็กว่าที่ศาสนาจักรจะมาเจอเขาเองก็มีลูกมีเมียไปแล้วไงซึ่งนักบุญส่วนใหญ่ก็จะถูกเอาไปตั้งแต่ยังเด็กมีแค่นักบุญพระเอกคนเดียวที่ความสามารถของเขาโผล่ขึ้นมาตอนโตเพราะงั้นเขาก็เลยต้องทิ้งทุกอย่างแล้วก็ไปอยู่กับศาสนาจักรซึ่งตอนนั้นลูซี่ก็ยังเด็กมากเธอเองก็จำอะไรไม่ได้หรอกแต่ว่าเรื่องนั้นช่างมันก่อนถ้าเกิดว่ายิงเขาที่นี่แล้วเองจะไปช่วยลูซี่ยังไงถามจริงว่าเองจะสู้กับแวมไพร์ไหวเหรอฮิกก็เข้าใจแล้วงั้นตอนนี้รีบไปช่วยลูซี่ดีกว่าทีนี้ทั้งสองคนก็แอบขึ้นมาบนรถไฟกันก่อนและส่วนนักบุญผู้หญิงเธอก็ล่วงหน้าไปวางระเบิดพวกทาสของแวมไพร์มันก็ไม่ยอมพวกนี้มันก็ขับมอไซค์ไล่ตามมาอีกทีหนึ่งและส่วนทางด้านฮิกที่เข้ามาในรถไฟ โอ้โหแวมไพร์เพียบเลยและส่วนทางด้านนักบุญพระเอกที่ขึ้นมาด้านบนรถไฟเขาก็ได้เจอกับหัวหน้าแวมไพร์แล้วแต่ว่าคนนี้คือเพื่อนของเขาที่โดนแวมไพร์ลากไปกินนี่ตัวหัวหน้าก็บอกว่าตอนนั้นเขายังไม่ได้ตายแต่ว่าก่อนที่เขาจะตายเขาก็ได้เจอกับราชินีของแวมไพร์ราชินีแวมไพร์ก็ได้มอบเลือดของเธอให้กับเขาทำให้เขาได้เห็นแสงสว่างสักทีว่าโลกนี้มันต้องการอะไรกันแน่และเขาก็คือคนแรกที่กลายเป็นมนุษย์แวมไพร์เอางี้ดีกว่าในฐานะที่เราเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนเดี๋ยวเขาจะคุยกับราชินีแวมไพร์ให้เอาไหมกูไม่ได้อยากคุยเรื่องนี้เลยช่วยส่งตัวลูกกูคืนมาสักทีแล้วพอสู้กันนักบุญพระเอกเขาก็สู้แทบไม่ได้เลยและส่วนทางด้านนักบุญผู้หญิงเธอก็วางระเบิดเรียบร้อยแต่ว่าก่อนอื่นเธอก็ต้องจัดการกับพวกทาสของแวมไพร์พวกนี้ซะก่อนมาก็ 4-5 คันไม่มีประโยชน์เลยโดนเก็บเรียบทุกตัวแต่มันก็มีทาสของแวมไพร์คนหนึ่งดันทำลายตัวจุดชนวนระเบิดได้พอดีสุดท้ายเธอก็ต้องใช้มอไซค์เนี่ยแหละเป็นตัวระเบิดแทนและทางด้านนักบุญที่พยายามสู้เขาก็สู้ไม่ได้เลยพอจะต่อยทีนึงแม่งหลบเก่งเหลือเกินสุดท้ายนักบุญเขาก็โดนซัดจนร่วงไปเลยและส่วนทางด้านฮิตที่พยายามหาตัวลูซี่หาไปหามาพวกแวมไพร์ก็ดันมาเกิดตอนนี้อีกและระหว่างที่เขากำลังหนีพวกแวมไพร์เอ้าหลวงพ่อมาได้ไงเนี่ยมาก็ดีแล้วมาช่วยกันเคลียร์พวกที่ตามมาหน่อยดิแต่ฮิตเขาก็เพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่าตอนนี้เป็นกลางวันนี่หว่าเขาก็เลยยิงหลังคารถไฟให้แสงส่องเข้ามาไอ้พวกแวมไพร์พวกนี้มันก็เลยตามมาไม่ได้ทีนี้ทั้งสองคนก็รีบวิ่งไปที่หัวขบวนจนมาเจอลูซี่ส่วนคนที่มาขวางทั้งสองคนก็คนเดิมเลยทีนี้ฮิตเขาก็โดนถีบจนตกรถไฟไปคนหนึ่งซ้ายก็รถไฟขวาก็มอไซค์นี่ถ้าเกิดมึงเสียเวลาไปวิ่งตามนี่กูตบเลยนะและส่วนทางด้านนักบุญที่โดนกระทืบอยู่ฝ่ายเดียวอยู่สักพักหนึ่งทางลูซี่เธอก็พยายามมาช่วยใช้ได้เลยแม่หนูสู้เก่งเหมือนพ่อเลยเนาะทำหน้างงแบบนี้อย่าบอกนะว่าไม่รู้ที่โดนกระทืบอยู่เนี่ยคือพ่อมึงเนี่ยนี่ท่านนักบุญเขาไม่ได้บอกอะไรเลยเหรอในเมื่อไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้ก็สลบไปก่อนซะไปและส่วนนักบุญที่พยายามมาช่วยก็โดนแทงไปอีกคนหนึ่งและระหว่างที่แวมไพร์กำลังจะกัดคอลูซี่นักบุญเขาก็ปามีดปักไปที่คอของแวมไพร์และส่วนลูซี่เธอก็กระเด็นตกรถไฟลงมานักบุญเขาจับลูซี่คนเดียวก็จะแย่อยู่แล้วไอเวนี่เขาก็ดันมาเหยียบมือซ้ำอีกแต่พอหันไปดูที่หน้ารถไฟนักบุญผู้หญิงเธอก็ขับมอไซค์มาถึงที่นี่พอดีวินาศสันตโลเลยทีนี้ตายยกขบวนและพ่อแวมไพร์สุดเก่งกูก็ดันมาตายเพราะโดนไฟคอกไอแวมไพร์ที่อยู่บนรถไฟก็ไม่รอดสักตัวและส่วนนักบุญที่โดดลงมาก็ดันรอดและทางด้านพระเอกตัวจริงเขาก็เพิ่งขับมอไซค์มาถึงที่นี่พ่อนี่ทั้งโดนแทงทั้งโดดมาจากรถไฟพอผู้ชายขับมอไซค์มาแค่แป๊บเดียวมึงรีบเลยแล้วหลังจากที่เคลียร์เรื่องพวกนี้จบนักบุญเขาก็กลับมาที่นครหลวงอีกรอบหนึ่งไหนมึงบอกว่าไม่มีแวมไพร์เหลืออยู่แล้วไงงั้นทุกคนช่วยบอกทีดิว่าหัวของตัวเนี่ยมันคืออะไรถ้าเกิดเราไม่เชื่อว่าแวมไพร์มีอยู่จริงลองไปดูที่ขบวนรถไฟด้านนอกเมืองดิมีหัวแบบนี้อีกเป็นร้อยตัวแต่ในรถไฟขบวนนั้นไม่เจอราชินีของแวมไพร์เลยไอ้พระคุณเจ้าเขาก็บอกว่าโกหกอย่าไปเชื่อมาเลยทุกคนผู้ชายคนนี้มันพยายามทำลายความมั่นคงของเมืองแล้วอีกอย่างหนึ่งสงครามแวมไพร์มันก็จบไปตั้งนานแล้วด้วยโอ้โหจบบ้านมึงดิมึงดูสภาพกูดิเนี่ยมึงคิดว่ากูไปเดินเล่นมาหรือไงสงครามครั้งนี้มันเพิ่งเริ่มขึ้นและหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามมากดให้หน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ